กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมซุปเปอร์เกียง Kick off วันนี้มีฟุตบอลมาฝากทุกคนสามคู่ประจำค่ำคืนนี้นะครับอ่ะมาดูที่คู่แรกนะครับจะเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเอเวอร์ตันนำทัพโดยแอลลี่ยองเดวิดมิเดลและไมเคิลคีนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนำทัพโดยดาวินนูนเยสโมเมดซาร่าและลุยดิอาร์กับกำแพงคู่เปิดให้ที่ลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า นะครับในส่วนของ Head to Head หรือว่าผลงานที่เคยพบกันเนี่ยทางเอเวอร์ตันชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเอามาต่อกันที่ผลงานหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งและชนะอีกหนึ่งนะครับถือว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเอามาดูที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับชนะถึงสองเกมติดและเสมอหนึ่งเกมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยถ้าให้ผมเลือกเชียร์ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะครับเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาสามารถทำได้ดีกว่าและนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทางลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้นะครับ เอามาต่อกันที่คู่ที่สองกันต่อเลยนะครับคริสตัลพาเลซนำทัพโดยเอเซ ไดชิคามาดะและ เดเวนนี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นำทัพโดยเออร์ลี่ฮาแลนด์เควินเดอบอยและฟิลโฟเดนกับกำแพงคู่เปิดให้ที่แมนซิตี้หนึ่งช่วงตัวนะครับในส่วนของ Head to Head หรือว่าผลงานที่เคยพบกันเนี่ยทางแมนซิตี้ชนะมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับเอามาต่อกันที่ผลงานหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเสมอสองเกมติดและชนะหนึ่งเกมถือว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเอามาดูที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้กันบ้างนะครับค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งและชนะอีกหนึ่งนะครับถือว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยถ้าให้ผมเลือกเชียร์ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ก็แล้วกันนะครับเนื่องจากรูปแบบเกมการเล่นค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับและนี่คงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางแมนซิตี้เนี่ยจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้นะครับ เอามาต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายกันต่อเลยนะครับ manutd นำทัพโดยบรูโน่ ฟาร์นันเดส กานาโชและมาคัสแรดฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest กับนำทัพโดยคิดวูด ไรอันเยส รามอนโซล่านะครับกับกำแพงคู่เปิดให้ที่แมนยู ศูนย์จุดห้า นะครับในส่วนของ Head to Head หรือว่าผลงานที่เคยพบกันเนี่ยทางแมนยูสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนต้องการแนวทางเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูที่ใต้โปรไฟล์ผมได้เลยนะครับมีทางเข้าหมู่บ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผมซุปเปอร์เกียง Kick off คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและเล่นบอลกันอย่างมีสติสำหรับวันนี้สวัสดีครับ